สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับ BamBamtarot นะคะ วันนี้จะทำ ดวงรายเดือนนะคะ ประจำเดือนสิงหาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ของคนที่เกิดวันจันทร์นะคะ คำทำนายเป็นแบบโดยรวมอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้าง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้อ่านหวังเป็นอย่างยิ่งว่าสิ่งดีๆจากคำทำนายนั้นจะเกิดขึ้นจริงกับคุณทุกๆคนเพื่อประโยชน์เพื่อความสุขของคุณทุกคน และก็อยากจะให้คุณรับเอาไปแต่พลังงานที่ดี พลังงานที่บวกเท่านั้น หากมีตรงไหนที่คุณฟังแล้วไม่สบายใจ ตัดทิ้งไปได้เลยนะคะ อย่าเก็บไปคิดให้มันสับสนวุ่นวายจิตใจ อย่าเก็บไปคิดเป็นอารมณ์ รับเอาไปแต่สิ่งที่ดีๆก็พอนะคะ ก่อนไปฟังคำทำนายนะคะ ประจำเดือนสิงหาคมนี้นะคะ ทั้งการงานการเงินความรักผู้อ่านขอทราบพลังงานโดยรวมของคนที่เกิดวันจันทร์ก่อนนะ เจ็ดถ้วย หนึ่งถ้วย สิบดาบ มีใครเพิ่งหายป่วยไหมคะ บางคนนะอาจจะเจ็บป่วยแล้วหาย เพิ่งหายป่วย หรือยังอยู่ในสภาวะหรือสภาวะการสถานการณ์ที่เจ็บป่วยหนักอยู่ หรือถ้าบางคนไม่ป่วยไม่อะไรอย่างเงี้ย ก็อาจจะ อยู่ใน ความเศร้า ความเสียใจ การถูกหลอก ถูกหักหลัง ถูกโกงนะคะ สำหรับบางคนนะ ผู้อ่านใช้คำว่าบางคนนะคะ เพราะว่ามันเป็นดวงโดยรวมเนาะ ทีเนี้ย มีทั้งเรื่องดีและไม่ดี ทีนี้ขอพูดถึงเรื่องดีบ้าง เรื่องดีก็คือพลังงานของคุณคือเป็นอยู่ในช่วงของการได้รับโอกาสดีๆ จากหลายๆอย่าง บางคนอาจจะเจอเรื่องที่ไม่ดีมาอย่างที่เล่าไปเมื่อกี้นะคะ แต่ก็จะมีสิ่งดีเข้ามาให้เยอะ เยอะกว่าเรื่องไม่ดี อาจจะเป็นโอกาสทางการเงินใหม่ๆ โชคลาภ การงานหรือความรัก นะคะ ที่จะเกิดขึ้นกับคุณในเดือนนี้ หรือเป็นสิ่งที่คุณหวังอยากจะให้มันเกิดกับตัวคุณ นะคะ มีโอกาสมากมายกำลังจะเข้ามาในชีวิตของคุณในเร็วนี้ในช่วงของเดือนสิงหาคมนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่างานเงินความรักสุขภาพของคุณจะเป็นยังไงนะคะ ขอทราบดวงการงานของคนที่เกิดวันจันทร์นะคะ การงานคุณเป็นยังไง Temperance King of Cups โอ้ สอง สองไม้ การงานนี่มีการเดินทางแน่นอน นะคะ หรือบางคนอาจจะจบกับที่เก่าไปเริ่มที่ใหม่ หรือย้ายจากเหมือนเหมือนกับว่า เหมือนกับว่าทำอยู่ที่เดิมนั่นแหละแต่ย้ายที่ย้ายอาคาร ย้ายตึกย้ายโต๊ะอะไรอย่างเงี้ยเป็นช่วงการเปลี่ยนแปลงการโยกย้ายหรือบางคนกำลังย้ายบ้าน ไปอยู่ใกล้ที่ทำงานอะไรอย่างเงี้ย เกี่ยวกับการโยกย้ายหมดเลยการงานของคุณในเดือนนี้นะคะ เคยเคยทำงาน อยู่ใกล้ๆที่พักก็ต้องย้ายออกไปไกลอีกเดินทางยากลำบากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยหรือมีการเปลี่ยนแปลงเปลี่ยนหมดเลย เปลี่ยนที่ทำงานลาออกจากที่เดิม ไปเซ็นสัญญากับที่ใหม่ แต่มันจะเป็นสิ่งที่เปลี่ยนแล้วดีขึ้น นะคะไพ่เขาก็บอกว่าเป็นสิ่งที่เปลี่ยนแล้วดีขึ้น บางคนอาจจะได้ย้ายไปต่างประเทศไปเซ็นสัญญานะคะเดินทางไปทำงานที่ต่างประเทศเดินทางไปที่ต่างอำเภอหรือ เป็นบริษัทต่างประเทศเข้ามาอยู่ในเมืองไทยอะไรอย่างเงี้ยก็เป็นไปได้เหมือนเป็นคนไทยที่เราเข้ามาดูดวงกันก็เป็นคนไทยแต่คุณได้ไปทำงานที่บริษัทของคนจีนคนเกาหลีคนญี่ปุ่นอะไรอย่างเงี้ยแต่เขามาเปิดที่ไทยอะไรอย่างเงี้ยก็เป็นไปได้นะคะมันเป็นช่วงแห่งการเปลี่ยนแปลง เปลี่ยนแปลงหรือเริ่มต้นกับที่ใหม่เลยนะคะหรือใครที่ยังไม่เคยทำงานเกี่ยวกับบริษัทต่างชาติ นะคะหรือเป็นแบบเกี่ยวกับบริษัทไกด์ นำเที่ยวท่องเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยคุณจะได้ทำงานเกี่ยวกับประเภทนี้ บางคนได้งานใหม่ได้เป็นมัคคุเทศก์เป็นไกด์อะไรอย่างเงี้ยหรือบางคนทำงานเกี่ยวกับภาษาได้เริ่มงานเกี่ยวกับภาษางานต่างชาติงานต่างแดน นะคะเปลี่ยนใหม่หมดเลยสังคมการทำงานใหม่ๆที่ทำงานใหม่ๆเพื่อนร่วมงานใหม่ๆสังคมใหม่ๆองค์กรใหม่ๆที่เกี่ยวกับชาวต่างชาติ หรือไปทำปะปนกันทั้งไทยเราหรือต่างประเทศอะไรก็รวมๆกันไปนะคะเป็นการเริ่มต้นใหม่ที่ดีในชีวิตเหมือนกับการเปิดโลกอย่างที่ผู้อ่านพูดว่า พลังงานของคุณมีโอกาสในหลายๆด้านที่กำลังจะเข้ามาหาคนที่เกิดวันจันทร์ คุณอาจจะผ่านความเจ็บปวดเสียใจหรือการถูกหักหลังถูกโกงถูกอะไรก็แล้วแต่ที่คุณผ่านพ้นมันมานะคะและโอกาสใหม่ๆมันเข้ามามันนำพาตัวคุณไปอยู่ที่อื่น มันเป็นเรื่องดีหลายด้าน ที่มันเกิดขึ้นกับชีวิตคุณนะคะคุณก็จะได้ลบภาพจำเก่าๆที่เก่าๆอะไรอย่างเงี้ยไปหมดเลยเพราะคุณได้ไปเริ่มต้นที่ใหม่ อืม อันนี้คือการงานของคุณนะคะแต่ถ้าหากใครบางคนที่เข้ามาแล้วบอกว่า ยังอยู่ที่เดิมยังไม่ได้ไปไหนเลย การเปลี่ยนแปลงของคนที่อยู่ที่เดิมล่ะคืออะไร คนที่อยู่ที่เดิมมันก็มีการเปลี่ยนแปลงนะคะแต่การเปลี่ยนแปลงนี้มันจะเป็นแบบว่า <coughs> เปลี่ยนเจ้านาย เช่นปีเนี้ย คุณเซ็นสัญญาลงทุนธุรกิจกับคนคนเนี้ย พอมันครบสามปีแล้วก็เปลี่ยนใหม่ อะไรอย่างเงี้ย รูปแบบงานมันเปลี่ยนไป เปลี่ยนไป คำสั่งมันเปลี่ยนไป หน้างานมันเปลี่ยนไปนะคะ การทำงานหรือทีมงานเดิมๆคุณมันเปลี่ยนไปหมด คุณอาจจะได้ไปร่วมงานกับทีมใหม่ๆ หรือร่วมทำธุรกิจกับ เอ่อ เขาเรียกอะไร สัญชาติใหม่ๆ ต่างชาติต่างประเทศอะไรอย่างเงี้ย ถึงจะเป็นคนที่ทำธุรกิจส่วนตัวก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เป็นการเปลี่ยนใหม่หมด หรือคนที่ทำธุรกิจอาจจะเปลี่ยนพนักงานใหม่ยกชุด หรือนำคนใหม่เข้ามาเทรนอะไรอย่างเงี้ย เนี่ยจะเป็นอย่างเงี้ย เป็นการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆหมดเลย นะคะ ในที่ทำงานในการทำงานธุรกิจของคุณหรืองานประจำของคุณนะคะ ทีนี้มาดูการเงิน โอกาสมันเข้ามาหลายอย่างนะ ไม่ใช่แค่ว่าจะเริ่มกับที่ทำงานอะไรอย่างเงี้ย กับคนก็เกี่ยว กับสัญญากับอะไรอย่างเงี้ย ก็เกี่ยวหมดเลย ทีนี้เรามาดูการเงิน การเงินของคนที่เกิดวันจันทร์ประจำเดือนสิงหาคมเป็นยังไง อู้แปดไม้ The High Priest นะคะ ราชินีพระจันทร์ เจ็ดไม้ การเงินเนี่ยมาจากความพยายาม มาจากสองทางนะ ขอพูดก่อน ความพยายามนี่คืองาน อีกทางหนึ่งคือเสน่หา เมตตา เสน่หานี่คืออาจจะเกี่ยว ขอพูดในเรื่องของงานก่อน เสน่หานี่คือ ลูกค้าที่เขารักชอบคุณ หมายถึงว่าเขาชอบที่คุณบริการดีทำดีอะไรเงี้ย ก็มาอุดหนุนคุณนะคะ มา เขาเรียกว่าลูกค้าชอบคุณน่ะ อืม เขาก็ มัน มันมากกว่าการที่ชอบแบบว่าซื้อของหรือว่าดำเนินธุรกิจด้วยกัน แบบซื้อกับเจ้านี้แล้วดีทำดีทำสะอาดทำอร่อย เขาก็จะซื้อกับคุณต่อไป ลูกค้ารักคุณนะคะ อืม จะมีเสน่หาในด้านนี้ มีเสน่หาแบบเมตตามหานิยมในตนเอง เหมือนมีณเมตตาในตนเองนะคะ ที่ได้เงินมา เงินเนี่ยมันมีข่าวดีมาทั้งนั้นนะคะ ในเดือนสิงหาคมของคนที่เกิดวันจันทร์ สองคืออย่างที่ผู้อ่านพูดว่าสองทางก็คือการทำงานมาจากความพยายามของคุณ ได้โบนัส นะคะ ได้ยอดขายดีกว่าคนอื่น ดีกว่าทีมอื่น หรือธุรกิจของคุณตรงที่คุณอยู่ตรงที่คุณประจำเนี่ย เป็นธุรกิจของคุณเองเนี่ย ตรงนี้มันดีที่สุดกว่า กว่าทุกที่ที่คุณทำอะไรอย่างเงี้ย มันจะเป็นในเรื่องของเรื่องราวของแบบนี้ นะคะ และอีกอย่างหนึ่งก็คือว่า คำว่าเสน่หาเมตตาเนี่ยคือ คุณจะได้ของขวัญที่ถูกอกถูกใจนะ ที่มันอาจจะเกี่ยวข้องกับของขวัญชิ้นใหญ่ๆที่มูลค่าเยอะๆ จากคนที่รักคุณชอบคุณนะคะ เขานำมาให้คุณ มันจะมีข่าวนี้ในเรื่องของการเงินมาทำให้คุณประหลาดใจในตลอดช่วงเดือนสิงหาคมเนี้ยทั้งเดือน นะคะ แต่อย่าทิ้งความพยายามนะ คือคุณจะได้มาจากแบบได้มาแบบสบายๆ แล้วก็ได้มาจากความพยายามด้วยนะคะ ในการเงินด้วยเนี่ยจะมีอย่างนี้เลยนะ หรืออีกอย่างหนึ่งคือคือมีคนเข้ามาอุปถัมภ์คุณในช่วงเดือนสิงหาคมนะคะ คนที่เขารักที่เขาเมตตาคุณเขาก็จะเข้ามาอุปถัมภ์คุณนะคะ ในช่วงนี้ เรามาดูกันต่อนะคะ ความรัก ของคนที่เกิดวันจันทร์ประจำเดือนสิงหาคม ความรักจะเป็นยังไง อ่านทุกสถานะ นะคะ แล้วแต่ไพ่จะบอกนะ โอ้ เก้าไม้ ห้าไม้นะ อุ้ย อะไรอะ ความรักนี่ถึงกับกินไม่ได้นอนไม่หลับเลยนะ สำหรับคนที่ มีประเด็นปัญหา นะ ถ้าคนมีปัญหานะคะ ขอพูดถึงกรณี คนที่มีปัญหาก่อนแล้วกันนะคะสำหรับคู่ที่มีประเด็นปัญหา คุณรู้เกี่ยวกับสถานะของตัวคุณนะคะ ในแต่ละคน นะคะ คู่ที่มีประเด็นปัญหาคือว่าถ้าช่วงนี้ถ้าคุณปล่อยผ่านไปได้นะ ไม่ทะเลาะกันปล่อยเลย นะคะ แล้วมันจะดี แต่ถ้ายิ่งพูดยิ่งตามยิ่งว่าหักเลยนะคะ สถานะตอนนี้นะ สำหรับคนที่เกิดวันจันทร์สำหรับคนที่มีปัญหานะ ฟังดีๆนะคะสำหรับคนที่มีปัญหา ถ้าคุณตามคุณถามคุณเช็ค หรือคุณอะไรก็แล้วแต่ที่ทำแบบตัวคุณไม่สบายใจแล้วคุณอยากรู้คุณหาคำตอบ คุณจะไม่ได้คำตอบ แต่คุณจะได้สถานการณ์ที่แตกหัก แต่ถ้าคุณอยู่เฉยๆแล้วคุณคิดว่าคุณปล่อยคุณทำใจ เอาเอาคำนี้แหละ คุณคิดว่าคุณทำใจที่จะปล่อยผ่านได้ มันจะกลับขึ้นมาดีอีกครั้งหนึ่ง ในช่วงประมาณหลังยี่สิบวันจากนี้ไป ในของเดือนสิงหานะ ของคนที่เกิดวันจันทร์ แต่ถ้าคนโสดล่ะ คนโสด คนโสดเนี่ยดูดีๆเลย ใครจะเข้ามาให้ระวังคนที่มีเจ้าของเข้ามาหาคุณ นะคะ แล้วเขาจะนำพาความปวดหัวปวดประสาทมาให้คุณได้ สอง ทำให้คุณเสื่อมเสียชื่อเสียงได้ ไม่ใช่แค่เสื่อมเสียเท่านั้นนะ มันจะลามไปถึงการงานถึงครอบครัวคุณด้วยนะคะ อันนี้คือให้ระวัง นะ อืม อันนี้คือความรักบอกแค่นี้เลยนะคะ ไม่มีอะไรมากมายเลย คือคำเตือนล้วนๆนะคะ อืม ถ้าคนมีคู่ล่ะ คนมีคู่แล้วก็ไม่ไม่ไม่เท่าไหร่นะ ไม่ได้มีปัญหาอะไรมากมาย ก็ลิ้นกับฟัน ก็เป็นกันทุกคู่ ลิ้นกับฟันนะคะ อะไรที่มันยอมยอมกันได้ก็ยอมกันไป แต่ถ้ายอมไม่ได้ก็ ก็ทะเลาะแน่นอนนะคะ เออ อะไรปล่อยผ่านได้ก็ปล่อยผ่านนะคะ สำหรับความรัก ความรักเดือนนี้ ผู้อ่านแนะนำให้คนที่เกิดวันอาทิตย์ของเดือนสิงหาคมเนี่ย ใจเย็นๆ ทุกอย่างมันจะดี แต่ถ้าใจร้อน ร้อนกับร้อนพัง อ่า อันนี้นะ มาดูสุขภาพค่ะ สุขภาพของคนที่เกิดวันอาทิตย์ ประจำเดือนสิงหาคมมีอะไรที่จะต้องระวังบ้าง โอ้โห The Star อัศวินถือถ้วย เจ็ดเหรียญนะคะ สุขภาพของคนที่เกิดวันจันทร์นะคะ ประจำเดือนสิงหาคมนะ ไม่มีอะไรน่าห่วงนอกจากเรื่องเสียเงิน แต่อย่าเพิ่งตกใจเสียเงินอะไร เสียเงินในการเสริมสวยเสริมหล่อ นะคะ เสียเงินในการเสริมสวยเสริมหล่อ อย่างเช่นคุณอาจจะ อยากไปทำผิว บำรุงผิวนะคะ เสริมสวย อาจจะทำศัลยกรรมนะคะ ทำฟันหรือทำอะไรให้ตัวเองดูดี ดูดีขึ้นน่ะ เกี่ยวกับการเสริมสวย คุณจะได้เสียเงินเพราะเรื่องพวกนี้แน่นอนนะคะ ส่วนเรื่องอื่นนั้นไม่มีปัญหานะ เดินทางอย่างที่บอกว่ามีเกณฑ์เดินทางทั้งเดือนอะไรอย่างเงี้ย สำหรับคนที่เดินทางไปทำงาน ก็ไม่มีปัญหาไม่มีอะไรน่ากลัว แต่จะมีปัญหา เอ่อ มีเรื่องให้กังวลนิดหน่อยคือเรื่องเสียเงินเพราะความสวยงาม แค่นั้นเองนะคะ ขอคำแนะนำนะจากไพ่ ของไพ่มหาเทพสามใบนะคะ ไพ่อยากแนะนำอะไรกับคนที่เกิดวันจันทร์ประจำเดือนสิงหาคม โอ้ยพระพรหม บัว โอ้เห็นไหม เดินทางเด่นจริงๆนะ เนี่ย ทีนี้จะบอกเรื่องความรัก นะ อย่างที่พูด นะคะ ไพ่แนะนำในเรื่องของความรักและเกี่ยวกับยานพาหนะ อย่างที่พูดว่า ความรักของคุณอะ ถ้าเฉยได้เฉยให้รักษาไว้นะคะ อะไรที่ถูกขีดมาแล้วเปลี่ยนแปลงไม่ได้นะ ทุกอย่างมันจะอะไรมันจะเกิดมันก็ต้องเกิด แต่ถ้าแต่ถ้าไม่ใจร้อนไม่วู่วามทุกอย่างมันจะลงเอยด้วยดี สอง คือเรื่องของยวดยานพาหนะ บางคนอาจจะได้รถคันใหม่ อาจจะได้รถที่ถูกอกถูกใจอะไรที่อยากได้มานานแล้วมันมีดวงดีโชคดีในเรื่องตรงนี้นะคะอันนี้ก็คือทั้งหมดของคนที่เกิดวันจันทร์ประจำเดือนสิงหาคมนะคะ ก็ฝากกดติดตามช่องกดถูกใจกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้ผู้อ่านได้ทำคลิปดีๆต่อๆไปนะคะ เจอกันใหม่ในหัวข้อหน้าในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ